ครับคลิปนี้เรามาดูอำเภอกุสุมาลย์นะครับ กุสุมาลย์ก็จะเป็น พื้นที่เนินสลับที่ลุ่ม ที่ลุ่มก็ทำนาที่เนินก็ มีปลูกยางพาราบ้างนะครับ นี่ถนนหมายเลขยี่สิบสองนะครับเป็นถนนที่เรียบ เป็นถนนเชื่อมระหว่าง สกลนครกับนครพนมประมาณแปดสิบโลครับ ก็เป็นที่นานะครับในที่ดอน มีที่นา มีปลูกยางพาราครับ นี้ก็ห่างจากตัวอำเภอมาสักเจ็ดกิโล บ้านเรือนก็บางๆนะครับ ตอนนี้ก็ปลูก ข้าวเป็นหลักดูนะครับ เป็นนาดอนนะครับ ก็ ป่าเป็นป่าละเมาะ ต้นไม้ไม่ใหญ่มากนะครับ มีการเลี้ยงสัตว์เยอะครับที่นี่ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ชมไปเรื่อยนะครับ อำเภอกุสุมาลย์ บนถนนหมายเลขยี่สิบสองนะครับ ฝั่งซ้ายก็มีการเลี้ยงวัวเยอะเหมือนกันนะครับเจอเยอะนะครับแถวกุสุมาลย์เนี่ย ห้วยนายาว ถนนกว้างขวางวิ่งสบายมากครับสี่เลน โรงพยาบาลกุสุมาลย์นะครับ ถึงก่อนเลย เข้าเขตการค้าแล้วครับกุสุมาลย์ ใหญ่นะครับ อำเภอกุสุมาลย์เนี่ย ถนนกว้างมากครับกุสุมาลย์ สุดยอดครับ กว้างเรียบแล้วก็ ขับง่ายครับ ซ้ายไปโพนสวรรค์ได้นะครับ มีที่ว่าการอำเภอกุสุมาลย์นะครับ อืมเป็นอำเภอที่ถนนดีมากครับ ผมว่าดีที่สุดของแถบเขตนี้แหละครับ หรือดีที่สุดของสกลนครแล้วครับ ถนนอำเภอกุสุมาลย์นี่ ราบเรียบนะครับ นี่ครับ ฝั่งละห้าเลนไปกลับก็สิบเลนนะครับ โอ้โห เป็นถนนที่ดีที่สุดของสกลนครมั้งนะครับ ดูผมดูนะ ดูทิวทัศน์ไปเรื่อยนะครับ ของอำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร ถนนเยี่ยมมากครับถนน ห้วยไม้ขาวนะครับนี่ สำหรับอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนคร ก็ขอรีวิว เพียงแค่นี้นะครับ เป็นอำเภอที่เป็น ทุ่งสลับกับ ที่เนินนะครับ ติดต่อระหว่างสกลนครกับ นครพนม ใครจะไปเที่ยวนครพนม ใช้เส้นนี้ก็ได้ ต้องใช้เส้นนี้อยู่แล้วครับแต่ก็มีอีกเส้นนึงคือเส้น หนองคายบึงกาฬนครพนมนะครับ แต่ถ้าเส้นอุดร สกลนครพนมก็จะผ่านเส้นนี้ครับ ก็จบเพียงแค่นี้ครับผม